สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง อ่านจังหวะก้าว ทักษิณชินวัตร อ่านแต่ละองคาพยพของสังคมไทย ความปรารถนาที่จะได้กลับบ้านไม่ว่าจะเป็นของคุณทักษิณชินวัตร ไม่ว่าจะเป็นของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้อย่างเห็นอกเห็นใจ ไม่ว่าจะเป็นบ้านจันทร์ส่องหล้าของคุณทักษิณชินวัตร ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ซอยโยธินพัฒนาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ตาม หากใครยังจำภาพของคุณทักษิณชินวัตรก้าวแรกของการได้คืนกลับบ้าน เมื่อปี สองห้าห้าหนึ่ง ย่อมตระหนักในความหมาย อันคุณทักษิณชินวัตรแสดงออกด้วยการก้มลงกราบแผ่นดิน น่าเศร้าเมื่อได้หวนคืนกลับบ้าน ก็มิอาจอยู่กับครอบครัวและมิตรสหายได้อย่างยาวนาน ต่อเนื่องเพราะต้องประสบกับการราวี ด้วยความดุเดือดและความรุนแรง สถานการณ์ของคุณทักษิณชินวัตรจึงคล้ายกับสถานการณ์ของจอมพลประภาสจารุเสถียรเมื่อเดือนสิงหาคม สองห้าหนึ่งแปด กระทั่งได้เป็นบทเรียนให้กับจอมพลถนอมกิติขจรในเดือนตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า เชื่อได้เลยว่าคุณทักษิณชินวัตรต้องสรุปบทเรียนจาก จอมพลประภาสจารุเสถียร จอมพลถนอมกิติขจรมาแล้วอย่างดี หากศึกษาการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณชินวัตรผ่านแต่ละจังหวะก้าวจากปี สองห้าหกสี่ มายังปี สองห้าหกห้า ก็จะสัมผัสได้ในการตระเตรียมและค่อยๆปักธงทางความคิดเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเมือง หนึ่ง คือการรื้อฟื้นคุณูปการตั้งแต่ยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทย สอง คือความต่อเนื่องอย่างสร้างสรรค์ของพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทย ฐานที่มั่นสำคัญคือฐานที่มั่นในทางการเมือง ภาระหน้าที่เฉพาะหน้าก็คือจุดประกายและสร้างความหวัง โดยเริ่มต้นจากความสำเร็จของคุณทักษิณชินวัตรในอดีต ประกายแห่งความ หวังนั้น นี่แหละจะเป็นพลังในทางการเมือง มีความจำเป็นที่จะต้องมองและทำความเข้าใจต่อกระบวนการในการกลับบ้านของจอมพลถนอมกิติขจรและคณะ เพื่อทำความเข้าใจต่อจังหวะก้าวของคุณทักษิณชินวัตร กระบวนการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณชินวัตรจึงสัมพันธ์กับสภาพความเป็นจริงในทางการเมืองที่กุมอำนาจในสองทศวรรษนี้ และจะเข้าใจคุณทักษิณชินวัตรและเข้าใจสังคมไทย ความคืบหน้าล่าสุด เส้นทางยอกย้อน ซ่อนปมการเมืองไทยภักดีพลังประชารัฐเจ็บ จังหวะก้าวในการกำหนดกลยุทธ์ การเมืองของพรรคไทยภักดีในการเลือกตั้งซ่อมเขตเก้า จตุจักรหลักสี่ เร้าความสนใจเป็นอย่างสูง หนึ่ง ประกาศหนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะเดียวกัน สอง ภายใต้การหนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เสนอคำขวัญอันเป็นทางเลือกให้กับคนในพื้นที่ ต้านนักการเมืองกุ้ย นักการเมืองกลาง แม้ไม่ได้มีการนำมาภาพมาประกอบคำขวัญที่พรรคไทยภักดีเสนอ ก็เด่นชัดยิ่งว่าต้องการให้เข้าใจว่าเป็นผู้ใด หมายถึงพรรคการเมืองอะไร ยิ่งกว่านั้น ตามพื้นฐานเดิมของไทยภักดีที่ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงต้องดับเครื่องชนกับพวกชังชาติ เท่ากับเป็นการชูธงสามผืนขึ้นสูงเด่น เมื่อมีการชูธงในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะที่เสนอแนวทางต่อสู้นักการเมืองกุ้ย นักการเมืองกลาง ความรับรู้ของชาวบ้านมีความเด่นชัด นั่นก็คือปฏิเสธการดำรงอยู่ของพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงอยู่ของนายศิระเจนจาคะ หรือการดำรงอยู่ของตัวแทน เป็นการต่อสู้ในระนาบเดียวกันกับการต่อต้านชังชาติ ความหมายไม่เพียงแต่ปลดนิยามต่อพวกชังชาติอันมาจากพรรคไทยภักดี แตกต่างในบางรายละเอียดกับของพรรคพลังประชารัฐ หากแต่ยังดำเนินไปในลักษณะแคนนอน ด้านหนึ่ง เด่นชัดว่ายกภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นสูงเด่น ขณะเดียวกัน ในอีกด้านหนึ่งนั้นก็ปฏิเสธบทบาทและความหมายของพลังประชารัฐ นั่นเท่ากับไม่ยอมรับต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ บทบาทและการเคลื่อนไหวของพรรคไทยภักดีในสนามการเลือกตั้งซ่อมเขตเก้าจตุจักรหลักสี่จึงก่อให้เกิดผลข้างเคียงตามมาอเนกอนันต์ เป้าใหญ่ย่อมเป็นพลังประชารัฐ การปฏิเสธบทบาทและความหมายของนายศิระเจนจาคะ เท่ากับเป็นการปฏิเสธบทบาทและความหมายของนางสรัญรัตน์เจนจาคะ นี่ย่อมเป็นผลสะเทือนต่อคะแนนเสียงอย่างแน่นอน ขณะเดียวกัน เมื่อโอกาสของผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐเสียไป ย่อมกลายเป็นโอกาสให้กับนายสุรชาติเทียนทองแห่งพรรคเพื่อไทย อุปมาเหมือนเตะพลังประชารัฐให้กับเพื่อไทย แม้เจตนารมณ์นั้นโดยพื้นฐานจะต้องแย่งชิงคะแนนจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อเพิ่มปริมาณให้กับพรรคไทยภักดี แต่คำถามก็คือ จะเป็นไปตามเจตนารมณ์จริงและหรือ หากมองจากภาพการสภาพการทางการเมืองที่มีคนของพรรคไทยภักดีเข้ามาเป็นองค์ประกอบประสานกับการเข้ามาของพรรคกล้า เคราะห์ หามยามร้ายย่อมเป็นของพลังประชารัฐ การแย่งชิงคะแนนจากฐานเสียง อันเป็นฝ่ายของพลเอกประยุทธ์จึงอุตลุดพลวันอย่างน่าเวียนหัวเป็นไปได้ว่า ส่งผลดีให้กับพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล ความคืบหน้าล่าสุด ราเมศตอก สสเมืองคอนพลังประชารัฐอย่าคิดว่าวิเศษกว่าคนอื่นชาวบ้านเขามองออก เมื่อวันที่ สิบ มกราคม นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกประจำพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นาย สัณหพจน์ สุขศรีเมือง สสจังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐได้ออกมากล่าวพาดพิงการทำหน้าที่ในส่วนของรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ว่า โดยส่วนตัวไม่ให้ราคากับนักการเมืองประเภทนี้ และไม่อยากถามหาคำว่ามารยาททางการเมือง เพราะพิสูจน์มาแล้วหลายครั้งว่า คำนี้ ไม่สามารถ สร้างได้ภายในไม่กี่วัน เนื่องจากต้องมา จากจิตใต้สำนึกที่แท้จริง ซึ่งในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภค ทุกภาคส่วนทั้งรัฐบาลและภาคเอกชนนั้นกำลังเร่งแก้ปัญหา ไม่มีใครปล่อยปละละเลย นักการเมืองที่ดีนั้นต้องพูดให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม อย่างสร้างสรรค์ต้องมีวุฒิภาวะ นักการเมืองที่พูด อย่าคิดว่าตนวิเศษกว่านักการเมืองคนอื่น ชาวบ้านมองออก เวลานี้น่ะควรหยุดโจมตีกันในทางการเมืองแล้วมาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน จะเกิดประโยชน์มากกว่านายราเมศกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ก้าวไกล แย้ม คิวอภิปรายรัฐบาลจ่อเปิดคลาส หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลคเชอร์ วิชาพื้นฐานบริหารประเทศ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจน การยื่นอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านยังไม่ได้หารือประเด็นกันอย่างเป็นทางการและยังไม่มีมติอย่างชัดเจนแต่เบื้องต้นพรรคก้าวไกลคาดว่าจะยื่นญัตติหลังจากร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมืองผ่านสภาโดยเราจะตั้งใจว่าจะอภิปรายรัฐบาลภายในสมัยประชุมนี้ เมื่อถามถึงประเด็นที่จะนำมาใช้อภิปรายรัฐบาลคุณวิโรจน์กล่าวว่าเรื่องที่ต้องอภิปรายอย่างแน่นอนคือการบริหารจัดการงบประมาณการบริหารเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนการสนับสนุนฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากเช่นชุมชนและผู้ประกอบการตัวเล็กๆตัวน้อย ที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ และยังต้องประสบกับปัญหา หนี้ครัวเรือน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือตอนนี้ คือความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรที่รัฐบาลไม่มีความโปร่งใสว่าสรุปแล้วเกิดการระบาดของโรค อหิวาแอฟริกาในสุกร มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่เจตนาที่จะปกปิดหรือไม่มีความพยายามที่จะดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรค หรือจำกัดวงการระบาดของโรคเลย จนสุดท้ายเกิดปัญหา ใหญ่ที่กระทบกับคนไทยทั้งประเทศนอกจากนี้ยังมีเรื่องของมาตรการซอฟท์โลนที่ไปไม่ถึงเป้าหมาย รวมถึงการบริหารจัดการเงินกู้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท และแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่มีโครงการที่ถูกเสนอขึ้นมา ผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานส่วนราชการ ส่วนใหญ่ไม่มีประโยชน์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการจ้างงาน ซึ่งสะท้อนว่ารัฐบาลบริหารจัดการอย่างไม่ถูกต้อง ส่วนเรื่องของการบริหารจัดการและการวางแผนระบบสาธารณสุขเพื่อรับมือกับโอไมครอนนั้น ก็ยังพบว่ามีความล้มเหลวและหวั่นว่าจะเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำเดิมอีก การอภิปรายในครั้งนี้ จึงเป็นเหมือนการ สอนมวยรัฐบาลและยังต้องเลคเชอร์การบริหารประเทศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้รัฐบาลนี้ เมื่อสอบตกแล้วก็ต้องกลับมาเรียนซ้ำ คุณวิโรจน์กล่าว